Okay.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมไอเบิร์ดนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำ เมนู ผัดขี้เมาไก่บ้านนะครับ ก็วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ ออกมาข้างนอกนะครับ ก็ท้องไร่ท้องนานะครับ ก็เนี่ยครับบึงสระน้ำอะไรก็อยู่ บรรยากาศก็ดีครับ เสียงนกเสียงอะไรร้องก็ เป็นธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กันแบบ ธรรมชาติหน่อย ก็ อุปกรณ์เราก็เตรียมมาพร้อมนะฮะวันนี้ก็มี จะมาลงมือทำกันเนี่ยเป็นผัดขี้เมาไก่บ้าน ก็
Okay.
ก่อไฟไว้แล้วนี่ลุกเลย ก่อไฟไว้ลุกเลย ตอนนี้ก็ไฟลุกแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำเลยดีกว่า
Okay.
ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาดูอันนี้ก่อนดีกว่า วัตถุดิบที่ผมเตรียมมาวันนี้มีอะไรบ้างที่เพื่อที่เราจะมา ผัดขี้เมาไก่บ้านหรือว่าไก่ไทยเนี่ยนะครับกัน ก็เดี๋ยวมาดูดิว่าผมเตรียมอะไรมาบ้างครับ ก่อนนี้นะครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมมาทำกันในวันนี้นะครับ ผัดขี้เมาไก่บ้านนะครับ ก็มีนี่ครับพริกแกง พริกแกงนี่ผมกล้าตำเองเลยนะครับ วันนี้ตำเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงออกมานะครับ
Okay.
แล้วก็มีนี่ครับ พริกใหญ่เพิ่มสีสันนะครับ นี่พริกใหญ่เพิ่มสีสันแล้วก็ เม็ดพริกไทยสดนะครับ แล้วก็กะเพรานะครับ แล้วก็ส่วนนั้นก็เป็นพวกเครื่องปรุงน้ำมันนะครับน้ำปลานะครับ นิดหน่อยเอาอุปกรณ์มาด้วยนะนี่กระทะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเนื้อไก่สับมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเนื้อไก่บ้านนะครับ เนื้อไก่ไทยนะฮะไปครับท่านผู้ชม
Okay.
เดี๋ยวเราก็ มาลงมือทำกันเลยดีกว่า ครับ ไป เราก็ตั้งกระทะเลยครับอุ้ย นี่น้ำมันครับเราก็เตรียมมาหน่อยนึง เราไม่ใส่เยอะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าแทน
Okay.
ผัดพริกแกงให้หอมก่อนขั้นแรก ก็แกงเราก็ตามมานะครับหอมเลยครับเครื่องเทศใส่แบบไม่ยั้งเลยครับทำกินเองครับใส่เต็มที่ นี่ใส่ไปเลยครับ โอเค ขยับ เราก็เตรียมน้ำเปล่ามานะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเปล่าไปนิดนึง โอ้หอมมากเลยครับ
แหม่
เครื่องแกง
มันจะหอมฉุย
อีกนิดนึงครับ ก็ พอ ผัดเครื่องแกงหอมแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปเลยครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงเลยครับ
Okay.
เป็นไงครับ แกงโคตรหอมเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับโอ้ร้อนมากโอ้ย ก็ ผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ โอ้ย จะเติมน้ำลงไปนะครับเพราะว่า ไก่บ้านนะครับ มันเหนียวครับ เราก็จะเคี่ยวไว้สักหน่อยนะครับจะเติมน้ำลงไปเลยครับ เติมน้ำให้ท่วมนะครับ นี่ครับ ก็เติมน้ำให้ท่วมไก่เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ พอสุกได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเราก็ พอมันได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาใส่ เครื่องปรุงครับ รอให้มันเดือด นี่ครับ ไฟก็เริ่มลุกแล้วครับ ไก่ ผัดขี้เมาไก่เราก็เริ่มเดือดแล้วครับเราก็จะเคี่ยวทิ้งไว้สักพักนะครับเพื่อให้น้ำมันงวดนะครับเพราะว่าไก่มันเหนียวครับเพราะมันเป็นไก่บ้านนะ ก็เดี๋ยวเรารอนะฮะให้มันเดือดเต็มที่เลยครับ พอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันนะครับ
Okay.
ก็ มาครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เคี่ยว่ไก่จน
แม มันจะหอมฉุย
น้ำเริ่มงวดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันเลยครับ ก็ ที่เตรียมมาก็จะมีนะครับตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็นี่ครับ รสผงชูรสหรือว่ารสดีนะครับนิดนึงโอเค โอ้โหหอมมากเลยครับ โอ้ร้อนร้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเตรียมมาเหมือนกันนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราชิมเลยครับรสชาติจะเป็นไง โอ้ยร้อนร้อนร้อนมาก โอ้รสชาติก็ โอเคแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาใส่ พริกลงไป แล้วก็ พริกไทยสดนะครับที่เตรียมมา ใส่ไปเลย กระเพราครับ อุ้ยร้อนร้อน คนเลยครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ยกลงเลยครับ เป็นไงครับสีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ผัด ขี้เมาไก่
แม่ มันจะหอมฉุย
สุดยอดเลยครับ เนื้อไก่ หลุดร่อนนุ่มละมุนลิ้นเลย โอ้สุดยอด ไม่ผิดหวังครับ
Okay.
ก็ สำเร็จครับ ผัดเผ็ด เขาเรียกอะไรไม่รู้อะแต่ผมเรียกขี้เมาไก่บ้าน เขาเรียกอะไรไม่รู้อะแต่ผมเรียกขี้เมารสชาติเผ็ดร้อนนะฮะรสชาติ กลมกล่อม เยี่ยมเลยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับให้ไอเบิร์ดนะฮะ
Okay.
ติดตามผมได้นะครับที่ช่อง เพจ Facebook นะครับไอเบิร์ดนะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับไอเบิร์ด Channel นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ